วันนี้ทำเมนูแกงปลามาขุดขี้มิ้นก่อน โอ้ย ขุดขี้มิ้นขี้มิ้น เออนี่ไงขี้มิ้น เอามาหนึ่งหัว ใส่แกงปลาจะได้หอมทุกคน นี่แค่นี้พอนะครับทุกคน สองอันนี้ใส่หมดนี่แหละ นี่ ขุดขี้มิ้น ขมิ้นหรือขี้มิ้น นะ ก่อนอื่นต้องใส่ กระเทียม พักไว้ก่อน สิจ้ะ ใส่ขมิ้นตะไคร้ข่า กระเทียม แล้วก็ มะแขวน ต้องตำให้ละเอียด ตำให้แหลวแหลวแหลกแหลกโอ้มันมืดเนาะ อืมอืม ขึ้นหน้า ขึ้นหน้า น้ำพริกก็จะเป็นแบบนี้แหละ เหลืองๆพอเหลืองขมิ้น ขมิ้นเหลืองอ่อน ใส่หม้อเนี่ย หม้อปลา ใส่ นั่นเลยนะครับ เพราะว่า ใส่อะไรนะ หน่อไม้ดอง ใส่เครื่องเยอะๆ น้ำล้างครก อืม เย้ เก็บอันนี้ กลุ่มก่อส้ม หรือผักอีตูนั่นแหละครับ ไม่ค่อยสวยนะใบ เป็นอะไรไม่รู้ดำๆหงิกหงิก ไม่รู้อีบุมบำรุงยังไงนี่ หงิกหงิกดำดำ ฮะ ผักไผ่ไปเลย อันเนาะ นี่ เดี๋ยวแบ่งกัน เอากับนี่ป๋านี่ แกงไม่ส้มใส่ป๋า ฮะ ซื้อมาหมอกับตีนแกงหม้อเบลอแล้ว นี่ครับ สุกแล้วนะครับทุกท่านรอเสิร์ฟ ใส่ หน่อไม้ดองแล้วก็ ที่มันเหลืองๆนี่มีขมิ้นใส่ด้วย มันจะได้หอมๆกลิ่นขมิ้น ลดความคาว เดี๋ยวไปติดตามชมกันตอนรับประทานเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ หน้าตา มันจะสลับกระทายกับกล้องมือถือ ซื้อมันต้องใช้ให้คุ้ม <laughs> กล้องโกโปรปลอม อันเดอร์ แกงหัวปลาเตาะใส่หน่อไม้ส้ม นี่หน่อไม้ส้มจิ้มก่อน คนเมียงห้องปลาเตาะ หรือปลาสวายนั่นแหละครับ อันนั้นยำไก่ ต้มยำไก่ ไก่บ้านแต่นี่ มาเด้อ กินข้าวด้วยกัน มามามา อืม ล้ำอ่ะ บ่ล้ำอยู่บ่ได้อ่ะ กลาง บา ปลาคอ กินยำไก่ก่อน ยำไก่ อืมใส่หน่อยใส่ก็ น้ำหนักหน่อย อืม
กว้างเลยมาโตะบางนะ
เขาหัวปลาขาล็อกขาล็อก
ผมมากเนาะ
อืม ผมใส่มันเนาะ
อืม น้ำที่ ผมเป็นลำ
ของใส่มันอ่ะเนาะ
อืม
อืม พัดมันมา
สมาร์ทเทรดเดอร์คือใครคือคนที่เทรดอย่างชาญฉลาด พวกเขาเลือก เอฟ เอ็กซ์ Go ที่มีเครื่องมือทรงพลังที่ช่วยเปลี่ยนการเทรดให้ง่ายลงปอกกล้วย
เออนี่นี่อันนี้ลิ้นมันนี่
เออเย่นี่ป๊อป
เอายากยากเลย
ชูปอก
ใส่มัน
เออเฮ้ย
อืม
โอ้ย เขาเหนียวเป็นเกลือทุกคนอย่าไปรู้สึก ฮะอุ้ย หมานหมานทุกคนหมาน
ไก่อืม
มันดอง
เอาสบายดีทุกคน วันนี้พาทุกคนย่างป่าพาทุกคนวันนี้ ไปหายาแมวบางที่มันหมาน บางที่หมัน
กันเหี่ยว
เอาไปอยู่สามคนทำดิคนละ คนไป วันนี้เราสิย่างผ่านไปบ้างบ้างสองในผู้
โอ้
หลักๆได้
ไอ้ใส่มาได้ใส่ฝา
ลงนี่กันนะผู้นี้ได้ลงลงสลับลงไปอีกหนึ่ง
มากขนาด
แล้วก็ขึ้นไปอีกแม่นบอก
อืม
เออ เอา แหวจะด่างวะลงบดนะ ห้าสิบไปด่าง อ๋อ รอลุ้นนะ ว่าสีทึกยังไง
โอ้ยห้าสิบคน
ปกติทึกทึกอยู่บ้านเนาะ
อืม
เม็ดเม็ดเม็ดกระทึกอยู่เม็ดไง
เขามันใส่เนาะ
ตัวนี้ใช่ไหม ว่าซื้อที่
ตอนนี้มันทึกคือคือไปยิงกระห้างก่อน
ตัวทอดตัวนั้นยังตัวนี้นะ
เนี่ย มันกระห้างแล้วมันเสือ
ยังตัวนี้ว่าจะหวยตัว
ไก่คน
อันนี้ใส่สลิง
เราเหนียว
ใส่สลิงอันนี้ดอกตามันซื้อได้ มันบอกว่าต้นไม้ต้นโตได้
ก็มันเองห่อ
ก็มาแน่ห่อไปลงมานี้
เออ
วันนี้พูดตัวนี้ได้สักวัน
โมนี่ก็แต่ห้องป้าผมนี่เนี่ย
นะ
เออดี
คุณเลิกคนเลิกนี่นะ
แล้วก็แล้วตีเลย
อ๋อปีประมาณเศร้าเส้น
เออตัดสิน
นี่อันนี้นี่วงวงออมันเส้นผ้าจุงกลางเส้นหอม
อันนี้
สีสลิง
ประมาณเศร้าปล่อยสภาพเส้น
ชอบคู่มัน
ห้าเส้น
โมงมันเลย
วันนี้ดูมันมีแป้นบ่นี่นี่นี่แป้นมีมีลิ้นบ่เออนี่ลิ้นมันนี่ทุกคน
เออเป็น เออ เออ มีโหอ่อนเป็นเดียวที่มันรู้อยู่ตรงนี้
เออนี่นี่อันนี้ลิ้นมันนี่
เออเดียวนี่ป๊อปมัน
เอาดูปุ๊บแล้วก็ยักเลย
ยัก เออ
ยักเลยปุ๊บเลยทำงานปุ๊บเลย
เออ
ไม้ตัวนี้นี่ไม้ธรรมชาติหรือว่าไม้อันตัดมาแล้วฟังเอา
ตัดมาตัว
ขนาดใส่ไม่รู้
ตัดมาแล้วฟังเอาบ่
ส้มอะไรนี่
ตัด
ฮะ
ว่า
ฟังเอาเนาะ
เออ
ว่ามันชื่อมีบรุษบ่
โอ้รู้
อ๋อฟังเลิกเลยเนาะฟังเลิกจากเส้น
เออมันเมษาที่สิบกุเลสา
อ๋ออันนี้นะ
เออมันก็โอนไปแต่ขั้นนี้นะ
ต้องหา
เป็นสองขั้น
ตัวตัวใหญ่
อืมอันนี้ที่ฟังไว้
เออฟังฟังต่อ
เข้าห้องห้องต้องประเมินแบบหมู่มันมาแถวนี้เนาะบ่ให้บ่ให้ทางมัน
เออได้เลย
อ๋อ
คันทางนี่คือมันเห็นเลยผมว่า
ต้องต้องทราบต้องต้องปืน
เออ อืม
อืมนี่คืออะไรคือธรรมชาติแล้ว
มามันก็บ่มีเบรกมันไปเรื่อย
ไปเลย
สีน้อยให้คน
ถือว่ามีโอกาสที่ก็ถือว่าต่ำเนาะที่
ไปตักรอบสองครับทุกคน
ว่าห้าจะมีนะ
รอบสอง
ไม่มีเบ็ดว่านี่เอามาเบิ่งกันหลักที่สองของคนที่เขากระดูกเพิ่นได้เบิ่งอันนี้ที่สกุลห้องเลยบ่ที่สมุน
เอาถ้าเอ้ยดูหน่อย
เอาอ๋อ
มันรู้
ฟัง
สมุนมันมานี่มันห้องเนาะ
อืม จริงๆแต่เนาะ
อืม
คือทุกคน
เอ้ยความถึงเอ้า
เอาใส่สลิงที่มันนี้ทุกคนเลยอันนี้ก็ต้องอ้อเนาะถ้าเราอ้อปุ๊บมันรู้จักเลย
มันที่หลังมอง
อันนี้แบบโม่ทุกคน
อืม
ที่เราเบิ่งนี่เขาเขาบ่จับแต่ถ้าจับปุ๊บนี่มันสิมีกลิ่นเลยกลิ่นของเขานี่มันหูดังดีเนี่ยคนนี้แหละแม่งเลยนะอ๋อวันนี้มาแต่นั้นมีโอกาสสูง
เออก็ได้เลย
โอ้แบบนี้คือมีเนาะเส้นผ้าจุกลางประมาณสี่สิบเส้นทุกคนถ้าว่ามันมาแต่พุ่นทั่วไปที่พูดถึงมีโอกาสถึงกันแบบโม่ก็มีแบบเยียดก็มีนอกจากสองแว่นนี่มีแว่นแต่เนี้ยโอ้สองแว่นนี่เนาะแบบนี้ข้อ
สองแบบ
โอ้
มันยักแข็งหลังนี่
นี่ได้
ไม่ได้แต่ตัวลอยยักส่งแข็งหลังโอ้นี่มันเละ
โอ้บ่มีแห้งไปเลยผมนี่เนาะ
อืม
เนาะสุดท้ายมันหมูบ่อ๋อนี่ห้องทุกคน
ใส่ผม อืม
นี่
นี่
อันนี้มันเป็นชิโร่บนตัวนี้หมูทุกคน
ผมไข่
อ๋อผมนี่เนาะ ผมไข่
จักโตเนาะ
อืมก็
ประมาณจักโต
อืมไก่ เอ้ยมันกับผมเขาหา
มันใหญ่กว่าอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าหมูหมูหมูเนาะ
ผมไข่แล้ว
ถ้าหมูไปคนเดียวก็หมูทอก
มันย้ำถึงหัวเลยนะขา
หมูทอกหมูอันนั่นแหละหมูที่ผู้อันตัวเพิกเนาะ
อืม
หมูโทไปคนเดียว
เราบอกหินไฟ
หมายความว่ามันเก่งเลยเนาะ
อยู่กินที่หัว
เอาไปย่านแล้ว
นี่
ว้าวเป็นบดนี่ว้าว
อืม
ตาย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 คนสิกินมันมีสิกินแล้วนี่เถอะ
โอ้มันล้ม
เออจุ๊บ นะ พอดีกำคึกนะ บันนี้อยู่ไปอีกพูดกับมันไก่กับเฮกระด้างเลยทุกคนนะ
ฝนตกน้ำหนุนมาเนาะ คนตัวนี้ล้ม
เต็มเลยเก่งได้อยู่นะ
ฝนตกน้ำแล้วเนาะ
ยังเก่งได้อยู่ เอาบ่
ผมเจอก็
บ่เอาเลยเขาบอกบ่เอาเลยคนนะ
เอาน่ะสีนะ
มันแก่โพด ทางเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้ตัวนั้นยังอ่อนอยู่นะ มันปลายมันนะ โอ้ ไป ถือมาไม่คน มาเอง ไปเบิ่ง ไปมาทุกคน มาทุกคนนะใกล้นะโอ้ยซอง่ายอยู่นี่ โอ้ยทุกคนเลย ใกล้เนี่ยหมูทุกคน โอ้โหใหญ่เลยวันนี้ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหม
เอ้ยโอ้ย ตัวใหญ่ทุกคนนะ โอ้ยบุกจังวะ
อ๋อ
คนกระเดียวว่าอันหมูทึกสิแล้วคนเลยบอกมันใกล้ทึก
อ๋อ
มันยักมาส่งเลยทุกคน ยักมาส่งเลย
โดนไข่
อืม นี่ ปัดแก้วแจ๊กปะ
ถูกมัน
เลยระวังเดินเลยระวังเดินไปนะ ระวังเดินไปนะ
ถูกหมูไฟ
โอเค
ถูกไก่
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
น้ำ
อืม
เออจุ๊บ ได้มาตั้งไปแล้วหากอะไรที่พกด่า
พวกดาว
เออต้องเดินนะมาแล้ว เดี๋ยว โอเคเลยทุกคน
เดี๋ยว
โอ้ย
เย็น
เอากินอิ่มละทุกคน
เอามองเลยมองเลยมองเลยมองนี่มีน้ำกันถึงแล้วเลยนะ
แกงป่า โอ้ยอ่อนเหงื่อแตก เอาไปตอก ยำไก่
มัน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 พี่โมดีเลย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
เออ โอเคว่างหมดดิ
สวัสดีครับ
เอา